สวัสดีตอนเช้าในวันอากาศที่แจ่มใสทุกท่านครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณวันนี้ผมก็เป็นกิจวัตรประจำวันที่ผมได้มาดูแลสวนนะครับในช่วงของวันเสาร์อาทิตย์ตอนนี้เช้าวันเสาร์วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดหรือ ยี่สิบสองเนี่ยงง ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับขออภัยนะครับผมก็ได้มาทำกิจวัตรของผมทุกๆวันยามเช้านะครับก่อนที่จะไปโรงเรียนถ้าเกิดว่าเป็นวันปกติตอนนี้คือผมต้องกลับบ้านแล้วแหละแต่วันนี้ก็อยู่นานหน่อยนะครับแล้วผมได้พ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับต้นกล้วยตะไคร้ลงไปนะครับแล้วก็ ผมก็ได้สังเกตเห็นตรงที่ต้นมะเขือพวงของผมต้นนี้นะครับ เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับไม่มีอะไรแปลกตาหรอกแต่ว่าผมก็ไปสังเกตเห็นว่าไอ้ตรงนี้ครับ บริเวณนี้เลยนะครับนี่ครับ ครับมีใบมันม้วนเข้ามาผมก็คิดว่าเอ๊ะเป็นอะไรเป็น มดหรือเปล่าผมก็ได้เข้าไปดูเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ผมปลื้มๆแล้วก็ประทับใจอยู่ตรงที่ว่ามีนกครับนกมาทำรังนะครับนี่ครับ แล้วผมก็เห็นไข่เขาด้วยนะครับ มีไข่อยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมครับ มีไข่เขาอยู่นะครับเห็นไหมครับ พยายามที่จะแบบให้ท่านได้เห็นไข่นะครับไข่ อยู่ในรังนะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่อยากจะไปทำร้ายรังครับก็เลยพยายามหามุมกล้องที่จะให้ดูเห็นไข่แต่ก็ยังยังยังหามุมที่ไม่เจอเท่าไหร่นะฮะ เจอไหมครับแต่ว่าผมนี่มองเห็นอยู่นะครับแต่ว่ามุมกล้องอาจจะยังไม่เจอเท่าไหร่นะฮะ นี่ครับ นั่นครับไข่เขาก็เห็นขนาดนี้ครับนี่คือไข่ ไม่แน่ใจว่าเป็นไข่ไข่นกอะไรนะครับแต่ก็รู้สึก ปลื้มแล้วก็ประทับใจตรงที่ว่าอย่างน้อยๆก็จะมีสิ่งมีชีวิตที่มาพึ่งพาอาศัยเราในการที่จะเป็นที่อยู่อาศัย นะครับนี่ครับ ก็พามาดูนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นไข่อะไรนะครับผมจะพยายามที่จะไม่ใช้มือไปสัมผัสกับไข่เขานะครับเล็กๆสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เราก็ภูมิใจอยู่นะที่มีสิ่งมีชีวิต ยังอยู่กับเราเป็นเพื่อนเราอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ ต้นมะเขือพวงซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้ ได้ได้หญ้าแล้วก็ไปเจอรังนกก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับแต่มันก็นานไปแล้วแหละนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของ ไข่ไข่นกรังนกนะครับที่มาอยู่ในต้นมะเขือพวงเล็กๆนะครับ นี่ครับดูกันอีกรอบนะครับ ข้างในมีไข่ นั่นแหละนะครับมีอยู่สี่ฟองด้วยกันนะครับ โอเคนะครับเช้านี้ก็สวัสดีตอนเช้าในวันอากาศที่แจ่มใสนะครับรังของเขาเป็นไงฮะ นี่ครับรูปแบบรังของเขา คล้ายๆกับ รังมดนะครับผมก็คิดทีแรกคิดว่าเป็นมดนะครับก็จะมาดูว่าเป็นมดอะไรหรือซึ่งมันอาจจะมีเพลี้ยอะไรทำนองนี้แต่เข้ามาดูใกล้ๆปรากฏว่า มันไม่ใช่มดนะครับมัน เป็นรังนก นะครับมุม หมุนมุมกล้องมาดูถ้าไม่สังเกตจริงๆจะจะมองไม่รู้ว่านี่คือ มีรังนกอาศัยอยู่นะครับ ในขณะที่ผมถ่ายทำตอนนี้ก็จะมีเสียงเสียงนกอยู่คาดว่าน่าจะเป็น เอ่อเสียงของพ่อและแม่เขานั่นแหละนะครับ ได้ยินไหมครับ นั่นแหละครับเสียงก็อยู่ไม่ไกลจากผมเท่าไหร่นะครับ ไม่แน่ใจว่า เขาอยู่ตรงไหนแต่ได้ยินเสียงนะครับ ก็ใครๆก็ รักในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่โดยเฉพาะลูกนะครับก็ต้องบ่มเพาะกันออกไปแล้วก็ไข่ตรงนี้จะเป็นลูกอ่อนของเขาซึ่ง นี่แหละคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าโอเคนะครับเราก็ไม่อยากจะไปทำร้ายเขานะครับเช้านี้ก็สวัสดีตอนเช้าในวันอากาศที่แจ่มใสทุกคนนะครับผมก็มาพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเดี๋ยวผมก็คงจะพ่นต่อให้เสร็จนะครับโอเคครับก็ สวัสดีตอนเช้าทุกคนครับสวัสดีครับ